ปากกาผมหาย มีใครเห็นปากกาผมบ้าง
ปากกาด้ามที่บอสใช้เซ็นเอกสารทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ ปากกาด้ามนั้นราคาตั้งหลายหมื่น และที่สำคัญ ปากกาด้ามนั้นผมใช้เซ็นเงินเดือนให้พวกคุณ ใครเอาปากกาผมไปรีบเอามาคืน ไม่งั้นเงินเดือนพวกคุณไม่ออก
เรื่องนี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสายลับคอมเถอะครับบอส คดีนี้ ต้องใช้มืออาชีพอย่างผม
ศูนย์ศูนย์เจ็ดขึ้นสมองแกได้ไงฮะอยู่ในออฟฟิศใส่แว่นดำอีก เอา มัวแต่มองหน้าอยู่นั่นแหละจะเอาไหมเงินเดือนอะฮะ
เอาเอาเอาค่ะบอสเฮ้ยรีบไปช่วยกันหาดิถ้าเราหาปากกาไม่เจอนะพวกเราอดได้เงินเดือนแน่ไปเร็ว ไปไป
แล้วมันเข้าไปทำไมในห้องฉันวะ พร้อมทำภารกิจครับ
ใช่ไหมตรงนี้
โอ้ย แต่ละคนเพี้ยนๆทั้งนั้น กูเล่าให้พวกนี้เข้ามาทำงานได้ไงวะ รอเรา ต้องโฟกัสที่ปากกา
เอาลงโอ้โหแตกแล้วมั้ง โอ้ย โอ้ โหแตกแล้วมั้งโอ้ เราจะไปหาไหนวะ ดาว เจอไหมอ่ะ งั้นเราลองไปหาดูในแผนกเราแล้วกัน ไปเร็วเร็วเร็วสิเดินให้มันเร็วๆหน่อยสิ
เป็นไง เจอไหม
ไม่เจอค่ะบอส
ข้างนอกไม่มี มันต้องอยู่ข้างในแน่นอน บอสรอหน่อยนะครับ เดี๋ยวเจมคอมต้องหาให้เจอให้ได้
ไอ้นี่ถ้าจะบ้า
บอสคะ พวกเราก็หากันทั่วแล้ว ยังหาไม่เจอเลยนะคะ
ก่อนที่ปากกาบอสจะหายไป เธอเป็นคนเข้าห้องบอสคนสุดท้ายใช่หรือไม่
ก็ก็ ก็ก็ก็ใช่ แต่ฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปนะ
เอามามือแบบนี้ มีพิรุธ ฉันขอค้นกระเป๋าเธอหน่อย
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปอ่ะ คอม เมื่อเช้าแกเข้าไปเซ็นเอกสารในห้องบอสไม่ใช่เหรอ แกหยิบปากกาบอสออกมาหรือเปล่า
ฉันนะนะหยิบปากกามา no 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 impossible
คอม หรือว่า แกจะเป็นคนเอาไป นี่ไงคะปากกาบอส นี่ค่ะปากกาของบอส
ไอ้คอม แกเป็นคนเอาปากกาของบอสไป แต่ดันมาโทษฉัน
ผมขอโทษนะครับบอส ผมไม่ได้เป็นคนขโมยปากกาบอสไปนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมหยิบติดมือมาเลยอ่ะ
สรุปที่ปากกาบอสหายเนี่ย ผู้ร้ายคือแกเหรอไอ้คอม
เขาขอโทษ
เอาละ ฉันเชื่อว่าแกไม่ได้คิดจะขโมยปากกาฉันไปขายจริงๆหรอก เพราะถ้าแกคิดจะขโมยปากกาฉันไปขายเนี่ย แกคงไม่เอาปากกาฉันมาวางที่โต๊ะแกหรอก ที่จริง ฉันเช็คกล้องวงจรปิดดูแล้ว ฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าแกเป็นคนหยิบปากกาฉันติดมือมา
เอา
บอส
ฉันแค่อยากรู้ว่าแกจะยอมรับความจริงไหม และทีหน้าทีหลังเนี่ยก็ช่วยมีมารยาทหน่อยนะ แกไปใช้ของส่วนตัวฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน แถมยังหยิบติดไม้ติดมือออกมา แล้วยังจำไม่ได้อีก แบบเนี้ยมันน่าหักเงินเดือนไส้เข็ด
บอสครับ ผมขอโทษนะครับ บอสอย่าหักเงินเดือนผมเลยนะครับ แค่นี้ผมก็ไม่พอกินพอใช้อยู่แล้วอะ
แกนี่มันสายลับสายลืมของแท้เลย แล้วทีหน้าทีหลังเนี่ย ก่อนจะโทษใคร ก็ช่วยเช็คตัวเองให้ดีซะก่อน จะได้ไม่ต้องโทษคนอื่นเขามั่วๆแบบนี้อีก เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับบอส
ไอ้ศูนย์ศูนย์เพี้ยนเลย แล้วก็ช่วยเลิกดูไปเลยนะ ไอ้หนังเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย ก่อนที่แกจะเพี้ยนมากไปกว่านี้
โหยไอ้คอม ดูสิหัวนมไปสองรูปเลยค่ะบอส
ไอ้คอมเลย โทษไอ้คอมเลย
เพราะแกเลยไอ้คอม
ก่อนจะกล่าวหาใคร ตรวจสอบตัวเองให้ดีเสียก่อน เพราะบางครั้ง คนผิดอาจเป็นเราโดยไม่รู้ตัว เอาไหม เอามันไปเป็นยามเฝ้ามันชอบสายสืบสายลับ
ฮัลโหลที่รัก คุณมารับฉันหน่อยสิคะ
ผมไม่ว่างอ่ะ ผมไปประชุมต่อ คุณนั่งรถเมล์กลับมาเองนะ
คุณ เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณ แฟนพี่เขาไม่ว่างมารับอ่ะ เขาบอกว่าให้พี่นั่งรถเมล์กลับบ้านเอง
ไม่เป็นไรค่ะพี่ดาว เดี๋ยวหนูโทรหาแฟนให้มารับ แล้วลวดไปส่งพี่ดาวที่บ้านก็ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับว่าไงครับที่รัก
ที่รัก ตอนนี้หนูอยู่พระนาคีอะค่ะ ช่วยมารับหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่คิดถึงหนูมากมากเลย
หนูก็คิดถึงพี่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวพี่รีบไปนะ
บอสคะแล้วบอสจะรีบไปไหนอะคะ
เดี๋ยวแฟนหนูกำลังมาแล้วค่ะ
คู่แปมไม่ดีจังเลยเนาะ หวานกันจนพี่อิจฉาเลยอะ ต่างจากคู่พี่ ตอนแต่งงานกันใหม่ๆนะ ทุกอย่างก็ดีไปหมด แต่พอนานๆเข้า ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป
ไม่เป็นไรหรอกพี่ดาว พี่เขาอาจจะยุ่งจริงๆก็ได้
เออแปม เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ที่รักผมมาแล้วครับ แล้วไหนเพื่อนหนูล่ะ
เออ ไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ เดี๋ยวก็คงมา
งั้นเรากลับกันเลยไหม
เดี๋ยวรอเพื่อนหนูด้วยค่ะ
ครับ
ไปแปมพี่เสร็จละ
พี่ดาว นี่ไง พี่เมิ่นแฟนหนูเองอะ
แฟนแปมไม่ดีจังเลยเนาะ บอกให้มารับ ก็มารับเลย ต่างจากแฟนพี่ ไปไหนก็ไม่เคยไปส่ง บอกให้มารับก็ไม่เคยว่าง
งั้นเรากลับกันเลยไหมคะ ไปค่ะที่รัก
เดี๋ยวก่อนแปม แปมลืมแหวนไว้อ่ะ
โอ๊ย ขอบคุณมากนะคะพี่ดาว แหวนวงเนี้ยสำคัญกับหนูมาก เพราะว่าพี่เมิ่นเป็นคนซื้อให้อะค่ะ
แฟนแปมไม่ดีจังเลยเนาะ ซื้อแหวนราคาแพงๆให้ด้วยอ่ะ ดูสิ เพชรเม็ดโตโต ต่างจากแหวนที่พี่ใส่ มองแทบไม่เห็นเงาเพชรเลยอ่ะ สงสัยราคาจะแพงน่าดูเลยนะเนี่ย เออแปม เรานี่แปมรู้จักกันได้ยังไงอะเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
เอ้ย มันจะดีเหรอพี่ดาว
พี่ก็แค่อยากรู้ว่า ว่าชีวิตแปมเนี่ย จะเหมือนตอนที่แฟนพี่มาจีบพี่ใหม่ๆหรือเปล่า
ก็ หนูเป็น พี อาร์ อยู่ร้านร้านหนึ่ง แล้วพี่เขาก็มาดื่มที่ร้านนั้นทุกวันเลย พี่เขาตามตื้อหนูอยู่ทุกวันเลยค่ะ จน หนูเห็นความพยายามของพี่เขา ก็เลยตกลงเป็นแฟนนะคะ
ดีจังเลยเนาะ แฟนแปมไม่มีความพยายามมากเลยอะ แล้ว นี่คบกันมานานเท่าไหร่แล้วอะแปม
อืม อีกไม่กี่วันก็จะครบปีแล้วค่ะ เออพี่ดาว เดี๋ยวเราสองคนอ่ะจะจัดงานครบรอบหนึ่งปีพี่ดาวไปด้วยกันสิคะ
โอ้โห ดีจังเลยเนาะ มีงานฉลองอะไรแบบนี้ด้วยอะ ต่างจากแฟนพี่ อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปี ไม่เคยมีงานฉลองอะไรแบบนี้เลยอะ แม้แต่วันเกิดพี่อะนะ เขายังไม่เคยอยู่ฉลองกับพี่สักปี แปม เราคบกันมานานขนาดนี้เนี่ย มีอะไรกันกี่ครั้งแล้วอะ
พี่ดาว เรื่องแบบนี้เขาบอกกันด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่ เรื่องแบบนี้เนี่ยเขาไม่พูดกันหรอก
แหม วัยอย่างเราเราอะ คุยกันเรื่องแบบนี้มันก็เรื่องปกตินะ ไม่เห็นมีต้องน่าอายเลย
คือ เราสองคนตกลงกันว่าจะเจอกันอาทิตย์ละครั้งอะค่ะ ถึงมันจะไม่มาก แต่พี่เมิ่นก็ทำให้หนูมีความสุขมากๆเลยนะคะ พี่เมิ่นเขาทั้ง take care ดูแลใส่ใจหนูเป็นอย่างดีเลยอะค่ะ
ดีจังเลยเนาะ แฟนแปมไม่ดูแล take care เอาใจใส่อย่างดีเลยอะ ต่างจากแฟนพี่มากเลย อาทิตย์หนึ่งอยู่ด้วยกันตั้งหกวัน ไม่เคยทำให้พี่มีความสุขสักวัน ส่วนอีกวันหนึ่งก็ไปนอนกกกับใครก็ไม่รู้
เออพี่ดาว เราสองคนอะมีแผนจะแต่งงานกันด้วยนะคะ
แต่งงานเลยเหรอคะ
หนูแปมจ๊ะพี่ว่าเราไปกันเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนแปม
เออ มีอะไรเหรอคะพี่ดาว
พี่ว่าพี่จะไม่กลับกับแปมละ แต่พี่จะให้สามีพี่มารับตอนนี้ เดี๋ยวนี้ แล้วก็เวลานี้
ก็ได้ค่ะ ไปกันเถอะที่รัก
จ้ะ
ไอ้มอน มึงจะกลับไปส่งกูที่บ้านหรือมึงจะไปส่งอีนางนี่ นี่มึงโกหกกูมาตลอด ที่มึงบอกว่ามึงไม่ว่างมึงติดประชุมมึงติดนั่นติดนี่ ที่จริงมึงมานอนกบกับอีนี่อยู่ใช่ไหม กูถึงว่าแหละ ว่าทำไมบริษัทมึงมันถึงดิ่งลงทุกวัน เพราะว่ามึงมัวแต่เอาเวลามาทำเรื่องบนเตียงกับอีนางนี่ใช่ไหม กูจะฟ้องอย่าง กูจะทำให้มึงไม่เหลืออะไรสักอย่าง มึงกลับไปเก็บข้าวของของมึงที่บ้าน แล้วอย่ากลับให้กูเห็นหน้าอีก เดี๋ยว รถและบ้าน และทรัพย์สินทุกอย่างในบ้าน เป็นของกูทุกอย่าง มึงไม่มีสิทธิ์เอาอะไรไปทั้งนั้น
พี่ดาวฉันขอโทษนะฉันไม่
ไม่เป็นไรแปม แปมไม่ได้ผิด ผิดที่ผัวพี่มันช่วยเองแหละ
พี่มัน นี่พี่เห็นว่าฉันโง่มากเหรอพี่ถึงหลอกฉันได้มาเป็นปีๆอ่ะ พี่มันคนหลอกลวงไอ้ผู้ชายเฮงซวย ฉันเกลียดพี่ได้ยินไหมว่าฉันเกลียดพี่อ่ะ
อะไรวะเนี่ย
นี่มันอะไรกันนะคะที่รัก
เออ ผมว่านะ น่าจะเป็นฝีมือของเมียเก่าผมแน่เลย หย่ากันไปตั้งนานแล้วยังมารังควานกันอีกอะ หรือไม่นะ ก็จะเป็น คนมาเขียนผิดแล้วก็มาวางไว้ผิดคันนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะที่รัก ฉันเข้าใจ อดีตก็คืออดีต
ใช่ครับอดีตก็คืออดีต ผมขอบคุณมากนะครับที่คุณเข้าใจผมอะ งั้นเราไปกันเถอะนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมเมินทำแบบนี้กับฉันได้นะ
ที่รักครับ ผมกลับมาแล้วครับ
คุณไปไหนมาเหรอคะ วันนี้ฉันโทรหาคุณทั้งวันเลยอะไม่เห็นรับสายฉันเลย
เอ่อ ผมติดงานนิดหน่อยครับแล้วก็มีประชุมต่ออีกด้วยอะ ก็เลยนานนะครับ
เหรอคะ คุณประชุมจะถึงเที่ยงคืนเลยเหรอคะ
เอ่อ โอ้ย ที่รักครับ ผมง่วงแล้วอะครับวันนี้ทำงานทั้งวันเลยเหนื่อยมากอะ งั้นผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ
นี่ถึงกับเมมเบอร์เมียว่าแม่บ้านเลยเหรอ ฉันจะไม่ยอมเสียใจคนเดียวเด็ดขาด
คุณมาทำไม
คุณรู้จักคุณเมิ่นดีใช่ไหมคะ
อ๋อ คุณนี่เอง ภรรยาเก่าคุณเมิ่น ที่คอยมาตามรังควานอยู่ตลอด ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะคะ
ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ยุ่งคุณกลับไปเลย
เดี๋ยวก่อนสิคะ ความจริงแล้วฉันกับเมิ่นเรายังไม่ได้หย่ากันเลยนะคะ แล้วตอนนี้ฉันกำลังท้องลูกของเขาอยู่
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณกับเมิ่นยังไม่หย่ากันหรอคะ แล้วคุณ กำลังตั้งท้องลูกเขาอยู่หรอคะ
ใช่ค่ะ
ฉันจะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง
เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณใจเย็นก่อนค่ะ ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณดีค่ะ ที่ฉันมาวันนี้เนี่ย ฉันแค่จะมาบอกคุณว่า ฉันมีวิธีแก้แค้นเขาที่ดีกว่านี้ค่ะ
ที่รักครับผมตื่นเต้นจังเลยอะที่คุณบอกว่าคุณจะเซอร์ไพรส์ผม ว่าแต่คุณจะเซอร์ไพรส์ผมเรื่องอะไรเหรอครับ ที่รัก นี่คุณท้องเหรอครับ ผมดีใจมากเลยอะ นี่ผมจะได้เป็นพ่อคนแล้วเหรอเนี่ย ดาว นี่คุณคุณมาได้ไงอะ
ฉันมาได้ยังไง มันไม่สำคัญเท่ากับการได้รู้ว่าสามีตัวเองกำลังนอกใจอยู่หรอกนะคะ
ดาว เรื่องนี้ผมอธิบายได้นะ
คุณไม่ต้องอธิบายทั้งนั้น และต่อไปนี้คุณไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก เราสองคนหย่ากันเถอะ
ดาว
ในเมื่อคุณโกหกฉัน เรื่องที่คุณเลิกกับเมียแล้ว แถมเธอ ก็ยังตั้งท้องลูกของคุณอยู่อีก แทนที่เธอจะได้รับความรักความใส่ใจ กลับโดนคนเลวๆที่ชื่อว่าคนรักหักหลัง เห็นอย่างนี้แล้ว ฉันคงไปต่อคุณไม่ได้จริงๆค่ะ
กี้ กี้
ส่วนลูกของฉันอะฉันเลี้ยงเองได้ คุณกลับบ้านไปเก็บข้าวของของคุณ แล้วออกไปจากบ้านของฉันซะ
ดาว แต่ลูกของเราก็ต้องมีพ่อนะ
ถ้ามีพ่อเร็วๆแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ค่ะ คุณอย่าลืมกลับไปเก็บข้าวของของคุณนะคะ ก่อนที่ฉันจะเผามันทิ้ง
ดาว ดาว